สวัสดีค่ะวันนี้เป็นครั้งที่7ตรงกับวันที่16พฤศจิกายนพุทธศักราช2568ขข้าพเจ้านางสาวพ,พิมพ์พธนกพัทรศรีธนากิจ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายพินทาบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารยาบูชาแด่องค์พระคำปฏิถิเถระเจ้าองค์หลวงปู่สําเร็จรุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทาวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพขอบคุณพระรันาตนาตยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพระเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสัม,มันตาจักรวาลีสุกอัตาขาจันตูเทวตาสัตตมังมุนิราชารัสสุนันตุสาขามโมระทางัง สักคาเมจุรุเปที่ฤิสีขารัตเถจะุริเขวิมาเนทีเปรัตเถจคาเมตะรูวนาคหานีเคหาวัตถุมหิเคเตปุมมาจายันตุเทวาชลถาลวิสเมนักขะกันทัพนาคาทีทันตาสันติเกยังมุนีราวาจนางสาทโวเมสุนันตุธรรมะสวรนาารลยามพทันตาธรรมะสวนาารลยมพทันตาธรรมะสวนาารลยมพทันตาบทสสวดนามการสิทธิคาถานโมโอตัสสะพระะวตหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสารนังอัญญผู้โทมสารนังวะรังเอเตนะสัจจวะเชนะโสทิเมโหตุสัพปทานัตถิเมสารนังอัญญธรรมโมมสารนังวะรังเอเตนะสัจจวะเชนะโสทิเมโหตุสัพปทานัตถิเมสารนังอัญญสังโฆเมสารนังวะรังเอเตนะสัจจวะเชนะโสทิเมโหตุสัพปทาบทสวดมหาการุณิโกนาโถวติอาธิกาคาถา มหาการุน ah ah ิโกนาโถอัธายาสภพปานินงปูเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวเชนะมาโหตุสพุปปัทวามหาการุนิโกนาโถหิตายาสภพปานินงปูเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพทิมุตตะมังเอเตนะสัจวเชนะมาโหตุสพุปปัทวามหาการุนิโกนาโถสุขายาสภพปานินงปูเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพทิมุตตะมังเอเตนะสัจวเชนะ มาหตุสภุปัทวาบทสวนมหาสมัยสูตรเอวามสุตังเอกังสมัยยังพระขาวาสักเกสูวิหารติกับปีละวัตถุสมิงมหามนิมหาตาพิขุสังแคนาสต,นติมปัญจมาเตหิพิุุเซหิสัสสีนิวะอาหารเตหิ ทศิจุลกคาตัาุหเทวตาเียุญยนัสสนิปิตาโหติะักวันตังทัศนายและพิคุสังกจาอจขโฉจะทุนังสตาวาสกายิกานางเทวานางเอตราโหสิลยังโขภะคาวาสักเคสุวิหารติกาปิลวัสุสมิมหาวนีมหาตาพิคุสังเคณสติงปัญจมาตทหีพิคุสิสภพเหว่าอรหันตทศิจุิคาตาตุหิเทวตาเลป้ยยนัสนิิตาโหติะัะวันตังทัศนายและพิคุสังกจายันโนัมมายังบิยนะภะคะวาเทนุกะสังกมืยะอุสังก สันติเกวันจักคาถาเพื ve, su, ah, ato, ah ah am, ่อเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะภะระวาปุริส่งชัมพิติตังวาปะหังภาษาเรวะภาษาทิตังวาปะหังชัมพิเชยวะเอเมีวัสตาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาพระวะโตโุรตโตปจุระหังสุอัตโขตาเทวตาพระวันตังอภิวาเทวตาเอกามันตังอัถังสุเอกามันตังพิตาขูเอกาเทวตาพระวะโตสังเกต อีมังฆาถังอภาสิมหาสมณโยภาวนสมิงเทวคายาสมาคตาอาคตมมหาอีมังธรรมสมยังทักกิตายวะอปาราชิตะสังคันติอัตโขอัปปารเทวตาพระโคตสันติกามังคาถังภาสิศัตระกิโกวะสมาหังสุจิตตังอัตโนอุชุมะกังสุสาระทิวะเนตานิข้าใหญตะวะอินทรยานิรักขันติปันติตาติ อาตโคอาภารเทวตตาพคะวาโตสันติเกมงังถังภาสิเศรษฐะขีรังเศษฐะบริคังอิตาขีลังโอหัจเมชาเตจานันสุทาวิมลาจะขูมตาสุรันตาสุูงนาคติอาตโคอาภารเทวตตาพคะวาโตสันติเกมงังถังภาสิเยเกจิพุดตามเรณคตาเสนะเตฆามาสันติอปยภูมิปหายมานุสังติหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อาตโขภระควาลพิกูมรมเทสีเยกุยนะพิฆเวทัศสุตรโลคาธาตุสุเทวตาสันนิปริตาหัติตถาคตังทัศนายพิฆูรสังคจาเยปิเตพิฆเ,เวออาเหสูงอติมัตตทานังอาหารโตสัมมาสัมพุทธาแต่สัมปิภควันต,ตนังเอเตระมาเยวเทวตาสันนิปริตตาอาเหสูงเยยรถาปีไมหังเอตระหิเยปิเตพิฆเ,เ,เวอพระวิสันติ อนาคตมาธนานาอโตสัมมาสังพุทธาเทสันปีพระกรนานาเอตระมาเยวเทวตาสันนิปติตาอาภวิสันติยยะถิเมหังเอตระยินอชิกิสามีพิกเวเทวกายันางนามานิกิติิสามิพิกเวเทวกายันางนามานิเทสิสามีพิกเวเทวกายันางนามานิตัณสุมาสสาทุกนงอมนัสิกโรถาทาสิสานิติเอวังพันเตติโคเตพิขู่พระกวาโตประจัศสุนพระกวาอิทาทโวจะ สิโลกมันโนกัสสามิยะถาภูมิตาทัตสิตาเยสิตาขีริขปรังบางิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวัสลีนาโลมหาสัมสาพิสัมพุโนโอทาตมะนะสาสุทาวิปัสสนามาวิลาปิญโยปัญจสติยตวะวันิกะปิละวัทเวตโตอามติยัสสาสาวกเสารานิเตเทวกายาอภิกันตเตวิสาภิโวเตจะอัตตปักมกรุงสุตมภูตัสสัสสนาเตสัมปตุระหุงยานังอวมนุสานาทัสนังอภิเกสตา มัทคุงสาสังอาสาสัสโรสตังเอกสารสา,าน,นาังอมนุสานังมัทคุงอภปยเกนันตะมัทคุงที่สาส菩萨พาผู้ถาอาหงตันจารสภังอภิญญาญาววิคิตว่าสคุม,มาแต่ตัวมติยุติศาสสาวพิสาลเน,นรเตศเ,เทวะกายาพิกันตาเตวิชาภพพิโกโยเยบังกิติสามิกราหิอนุปุปโส สตาหัสาหัสสายวะยาขาภูมากับปีละวัตวาอีที่มันตัวชุดติมันตวันนะมันตัวสศินมทมนาพิมี่ขนสิติวะนางสหัสสาหิววัตายาขาณันตวันนิโนอิที่มันตัุดติมันตวันนมันตัวศนอมทพมนาพิฆมมพ่ขนนสิมิติงวะนาง ขีราติสหัสายยักษขานาตตะวันนิโนอิทิมันตสุติมันตวันนมันตวสัสินมตะมนาพิคมงพิภุนางสิมติงวันนงอิเจเตโสหัสสะหัสายขานาตตะวันนิโนอิทิมันตสุติมันตวันนมันตวสัตสินอมตะมันาพิฆมงพิภุนางสิมติงวนนางพระสารมิตาปจัสตายัขานาตตะวันนิโนอิทิมันตสุติมันตวันนมวันตวสัตสินอมตะมันาพิฆมงพิูนางสิมติงวนนางภูมิโรยราชหายิโกเวปุรษานิเวศนังพิญญานางสตัสสาหัส ปุริมาลสถิตสังราชาทาตระโคภาษาสติการธมนังอธิปติมหาราชาสัจโสภูตาปิตสาภะหาโวอินทนามามหาภลาอิทิมัตโตชุติมัตโตวันัมโตสัจสมังตัมนาภิกมุมพิปุนาสมตินวนาทักินันสถิตสังราชวิโหตประสาสติกุมณังอธิปติมหาราชาสัจโสภูตาปิตสาภะหาโวอนทนามามหาภลา อีที่มันโตสุติมันตวันนัมันโตวสัตสินนมัทพนาพิการมงพิภูนางสมิธิงวนังปชิมันจัติสังราชาวิโรภโขภาษาสตินละขณังอธิปติมหาราชาทศสิโสพุตตปิตสัพหะวุลท่านนามามหาพลาอีที่มันโตชุติมันตวันนัมันโตวสัตสินนมัทพนาพิการมงพิภูนางสมิธิงวนังอุตรันจัติสังราชาปุเวโรตปภาษาสตินละขณังอธิปติมหาราชาทศสิโสพุตตปิตสัพหะวุลท่านนามามหาพลา อิทิมันโตชุดตีมันโตวันนะมันโตศรีนมาทมนาอภิกรรมมงคี่คุณนางสมิตินวนางปุริมาทิสังท่ตาระโขท่ากินน้วิรูหะโขปจิเวนังวิรูบะโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตเตโรเตมหาราชาสมันตาจตุรยทิสาธันตลมานาอัตถังสุวรรณกขปิละวัเวเตสังมยุร บายาวิโนทสาอาคูบัญจานิกาสธามายาคุเทนตุเวเทนตุวิภูจวิภูโตสหะแต่นุกาเมเสธูจักินมันทุนิมันทุจักปะนาโถโอภมโยจักเทวสุตโตจามาติริจิตตาเสโนจักคันทัพโณนโรชาชโนสโโอาคูบัญจสโฌเจวะติมพะรูสุริวัจสาอิเตจันเยจะราชาโนคันทภาสาราชุพิมธัมมนาภิกขมงภิกุนังสนิติมวนาอาทาคูนาภาษานาคาเวสาลาสาตันจักกาคัมปรัสตระอาคูปายาคาสายยติพิยามุนาทัตตระถาจักอาคูนาคายัสสิโนเอราวัโนมหาานโคเ คัศมิตรติวนัง,านางเยนาคาราเชสาหะสาหารันติทิพาธิชาปักขีวิสุตจักหูเวหายาสาเตวนัมมทัทวัปตาจิตุราสุปนาอิติเตสานามังอภะยันตทานาค้าราชาณมาสิสุปนาโตเขมามะมัคสีพุทธโธสานะหิวะจาริโอภะหายันตานาคาสุปนาสระมะก,กังสุพุทงังจิตาวะชิระหัตเถนะสุม,มุธังอสุราสิตาพระตโรวาสวัสเตเสเตอิทิมันโตยัสสจสีสนคขละกันชามหาพิสมา สุรธานาเวคษา,าเวปจ,จิติสุจิตจะปหาราโทนโมจิสาหสตันจะกวะลิปุต,ตานางังสสพเพเวโรจานามกาสันหิตวะพลินเสนัง,นางราหุปะทมุปาขมุมมโยสัมโยทานิภาพันเตพิกคุูนังสม,มิติงวานาง อาโปจะเทวะปัทวีจเตโชวายุตถาขามงวารุณาวารุณาเทวาสมโมจายัสสาสหะเวตากรุณากายิกาอาุเทวายัสสินโนทัสเสเทตกักัยาสเปนานัตถวนิโนอิทิมโตสุติมโตวณัตมโตสัสสินโนมัทธมนาภิกรมุงภิกขังสิมิติมนังเวนะโจตเทวาสาลีจัสมะจัตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคุปรกิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยมาคุปรกิตานักตานิประกิตาวะอาคุมันทัวลาหกาวาสุนาวาสโบเสโถสักโภปาคัตป ตัวสัพา,า,าสิ่งทันวัตกมนาพาี่กำลังพี่กุน่าสนใจมานา คูสหภูเทวชละมาขิสิขาริวะอริจกาจะโรชาจะอุมาบุพันนิพาสนุวัตุนาสาธรรมาจัจจุตาจัอเนสกาสุเรระวุจิราอาูอาูวาสวัเนสินทัศิเทกายาสเปนานตวันิโนที่มันตะวติมันตวันนั้ันตวสัสสินโมทามนาพิกัมมุพตุนาสุมิติงวะนังสัมานามหาสมานามนุสสามนุสุตตาคิทาปุสิกาอาคูอาคูมโนปุสิกาอัากูหรโยเทวายเยจะโลหิตาสินุปารคามหาปารคาอาคูเทวายาสเินิทั วัฒาานาพ่กำรมุพ่กรน,นาสุติธินวัณาสุกากรุมหาอารุณาอาคูเวขณาสาสหโอคาตะกคยหาปามโมคาอาคู เทวาวิจักขนาสถามัตถารักขชามิสกาสยสัจสิโนท้าเศติฐากายาสปินานตวานิโนอิทิมนตสชุติมนตวันนาวันโตสัจสิโนโมทัมนาที่กัมมุพิกุนาสุมิติีวะนังเขมีราสิตายามากตะกาจายสัจสิโนสัมพิตกาลามาเสถาจตินามาจาราสวานิมารติโนอาบุทากุปาราเนมิธาเทศเทติากายาสปินานตวานิโนอิทิมนตสชุติมนตวันนาวันโตสัจสิโนโมทัมนาที่กัมมุพิกุนาสุมิติีวะนังสาทเทสาธเทเทวนิกายาสปินานตวานิโนนามันะอัันนจจุงเเยส ปัมพุธชาติมารก,กีลังโอตะตินนัมานาสวังททเคขวกตังนะจักนาคังจันทกาสิตาสิตังสุพมมาปรมมตโตจักรุตตอิต,อติมัตโตสหะสันนังกุมารติโจสจัสรุปะคัสิมิติงวะนังสาสะพมมโลกานังมหาพมพิถิตติอุปป,ปัโนชิติมันโตวิสมะากายโยสัสสิโทสทัศิตาอิจาราอาคูปัญเจกาวาสวัติโนเตสันจามัตโทอาคาหะทิตโตปริวาริโต เตจัตสภีอภิกเตสินเดเทเวสภุมะเกมาราเสนาอภิกรรมีปัญจกะนาสัมมันธิยังเอถะคันหะททันทะทะราเคนะพันธมัทโวสมันตาปะไดวาเริ่มทำวังโมจิตาโกจินังอิติตธรรมหาเสนกะนาเสนงอเปสยิปานิหนาตะลมหาจัตสังคตะวันเพระวังยะถาภวุชโคเมโคท่านันโจสวิจโกตตาโสปตุาวสิสังกุโตอสยังวเสตันสสะพังอภินายะวิิตรวาจปูมาถตุอนติสัสสาสาวกีสาริรเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิสาลพิคโว จะอาตมปักมกรุงสุตภาวพุทธศาสนาวีตราเกหิปกรรมูในสังโรมัมปิอิศยุงสเพวิจสังคามาพยาติตายะสสินโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสตาติบทสวดจุลชัยญาปกรณ์โมเมพุทธเตชะสารัตนตยะธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายะปราปราเมสุราสิทธิพมมาจะอินทาจะจัตุโลกาคัมพีรักกาสมุทาภูตุงข้างคาจะ จสภมชยยประสิทธิพระวันตุเตชยชยะธรณิธรณีอุทัิอุททตีนาทีนาทีชยชยข้าคุณล่ตนล่านิสัยนิรายใสเสนเมรุโรราชพลนราชีชยชยะคัมพีรโสพีนาเคะนาคีปีศาจภูตกาลีชยะชยะทุนิมิตราโกรคีชยชยะสิงคีสุธาทานสุธาทานัมุขชาชยชยวรุณวะ นมุขขาสาตาสาตาชยยะชยยะจามปาที่นาคาดกุลละคันทกชยยะชยยะฆาตชนรลุตรงสุการาผู้ชงสีหาพยคฆทีปาชยยะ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 วรุณนมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุนาสุทินาปรดีชยยะชยยะสุขาสุขาชีวีชยยะชยยะธารณีตะเลสทาุชยยาชยยะชยยะธารณีสันติจัตสาชยยะชยยะมังคราชัญญาพระภเก ชัยยะชัยยะวรุณายัก oh ขีชัยยะชัยยะลักษีสุราพุชาเตชาชัยยะชัยยะคมเมนธะคณาชัยยะชัยยะ ราชาที่ราชาศัยชัยยะชัยยะปัทวิงสักพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกับพุทธสาวังชัยยะชัยยะมหิสุโรหารหารินเทวาชัยยะชัยยะพัมมาสุรโคชัยยะชัยยะนาโควิรุหะโควิบุวิปรูปักโคจันทิมารวิอินโทจะเวนะาเตโยจักกูเวโรวรุโนปิจะกอคิวายโยจะปาชุนหงกุมารโรทัตตะรัตถโกอัฐาระสะมหิเทวาสิทธิปา ตาปะสะอาทโยอิสินโนสาวกกาสภาชยารามโมพระวันตุติชยธัมโมสะสังโฆจะทัศปาโลจะชยักังเอเตนะไชยยะเตชเชนะชยยะโสถีพระวันตตเอเตนะพุทธเตชนะโหตตุตเฉยยะมังคลงัง ชายโยปิพุทธัสสริมาโตอายังมารสัจจปปาปิมาโตปราชายโยโอโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยัตถาพพมาขนานาหิงสโนชายโยปิพุทธัสสริมาโตอายังมารสัจจปปาปิมาโตปราชายโยโอโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยัตถาอินทคนามหิงสโนชายโยปิพุทธัสสริมาโตอายังมารสัจจปปาปิมาโตปราชโยอุ ุอโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามหิสิโนชโยปิพุทธศัสิมโตมยามารสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปณะคณามหิสิโนชโยปิพุทธศาสิมโตอยามารสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถธานาคคณามหิสิโนชโยปิพุทธศาสริมโตอยามารสสะจปาปิมตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตาสภม ขนามหิสโนชยันโตโพธิยามมเลศยานางนันทิวัตโนอเอวังตะวังวิชโยหูหิชัญสุชยญมังคะเลอปาราชิตะปัลลังเกศีเสปะทวิปัทวิมโมกเกเลอพิเศเกสักพพะพุทธานางอคปัตโตปมโมเทติสุนักขัดตังสุมังคลังสุปปาตังสุมุตตังสุขโนสุมุหมุตโตจะสุยุธังพมมาจาริติก พมมะจาริสุปัทะกินังกายากํัมมังวาจากัมมังปัทถินังปัทถินังมโนกัมมังปณานิะทีเตปัทกินาปัทะกินานิกัตวนานะละพันธตเตทัตเถปัท,ท,ปะทะกินีเออัฏฐะรัตรัตถาสุขิตาวิรุหาพุทธศา,าสเนอโรคาสุขิตาหูถะสหสัพภิญาติพิสุนันตุโพ,พ,พนโตโยเยเทวาอสมินฐานีอธิคตาทีคายุกาสตาหุ ตุสุกิตาโหตุสัพพธารักขันตุสัพสัตานารักขันตุชินาสาสนังยากาจิปัฏานาเตสังสเพปูเรนตุมโนราถายุตตกาเลปวัสันตุวัสสังวัสสาวราหกาโรคาจุปัฏวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพธากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยาถารหังบทสวดธรรมนิยามสุตังเอมเมสุตังเอกังสมยพระกวาสังวัตติยาวิหรติเชตวะเนอนากะ เปนที่กัสสาอารามีตัตระูพภะควาพิโขมันเตสิพิกเวติพระพาทันเตติเตพิขูภะวะตปัจจสุสุงภะควาอิตทะโวจาอุปปาทาวาพิกเวตถาคตานางอนุปาทาวาตถาคตานางทิตาวาสาสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยามตาสัพเพสังคารานิจติตังตถาคตโตอภิสัมพุทธติอภิสสะเมติอภิสัมพุทธพุทธชอภิสัมพุทธ ทิตวาอภิสเมนตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัตถาเปติวิวรติพิวิภาชติอุตานีกะโรติสัพเพสังคาระนิสติอุปาทาวาพิขเวตถาคตังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมะทิตตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคตโตอภิสัมพุทธติอภิสมมติอภิสัมพุทธทิตวาอภิสเมณตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัตถาเปติวิวรติ วิพะชาติอุตานีกโรติสเพเพสังคาราทุกขาติอุปาอุปาวาพิคเวตถาคตังอนุปาทาวาตถาคตานางทิตาวาสาธาตุธรรมะธรรมะทิตตาธรรมะนิยามะตาสเพเพธรรมะอนัตติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสมิติเมติอภิสัมพุทธ์ทิตาวาอภิสมนตวาอจิกติเทเสติปัญญาปัญญาเปติปัฏถเปติวิวารติวิพาชาติอุตานีกโรติสเพเพธรรมะอนัตติ ธรรมโวจักภควาอัตนมนาเตพิกภูภควาภตัภาสิตังอภินันอภินันทนติบทสวดพระเตกะรัตตะคาถาอตีตังนาวาคะเมยยะนาปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามความบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเนทั ตีตามปินทางอวตัจ่าอนาคตาังสิ่งเป็นอดีตก็ล่าไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังมาก็ยังไม่มาปัจจุบันนันโยทร,รมังแต่ถต่ตัวิปัสสติอสังคีราสารังคุป,ปังตังวิทานะมะนูนะมะนุรูหายผู้ใดเห็นทรรอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้านี้ที่นั้นๆอย่างจำแจ้งไม่งอนเงืนคอนแคนเขาควรพ่อคูณอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจจะมาตัมโปกัน โกชัญยามรังนสุเวย์ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายเมฆพรุ่งนี้นัอินูสังคารันเตนะมหาเสนามาจัจนาเพราะการผัดเที้งต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสาหรับเราเอวังวิหารที่มาตาพิงองโหรัตะมะทันติตังตังเวพะเทกะรัตโตติสันโตอจิกเทมุนีติมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดคันทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวขปัจจเวคนะสพเพสังคาราออนิจา่าสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสพเพสังคาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัเพธรรมอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิน้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตไนไม่ควรถือว่าเราเอาว่าของว่าของเราว่าตัว ว่าตนของเราทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามารีตพางอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังมีอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวะตะควรที่จะสังเวช อะยังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอาเปตวิญญาโนคันปัจจจวิญญาณฉุดโทอันเขาถิงเสียแล้วอะที่เศษสติจากนอนทับปะัทะวินซึ่งแผ่นดินกะลิงกะรังอีกว่าปะดดูดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถางประหาประโยชน์ไม่ได้อันิจจาวาตถสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุป,ปาทวะยะธรรมม,มิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุป,ปัชะติวะ อุปปัจชิตาวานิรุธันติขั้นเกิดขึ้นแล้วดับไปเตสังวูปัสมโมสุขโขความเข้าไปสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งัพเพสตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกาลังตายอยู่มะริสุจะมะริสเรที่ตายแล้วแลกําลังจะตายเตตะเทวหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัททิเมเอตทะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยเลยบทสวดแม่ตายยังจริ ยังกินจิกุสลังกามังสะเพยิพาเตหิกรลังปุญญโนอนุโมทันโุสุนันตุ โหนาโตเยเทวาอัศมินฐานีอธิคาตาทีคายุกาสัทธาหุนตุสุกิตาหุนตุทุขาปมุตจันตุมาตาปิตาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุตจันตุสเพียาติกาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุตจันตุสเพียยาติกาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุจันตุสเพียปิสาปิสาสเพียยขาสเพียเปตาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุตจันตุสเพอาจาริยุปัฏฐายีสุกิตาหุนตุทุขาปมุตจันตุสเพนาคตา นับขัดตาสุกิตาหงนตุทุกขาประมุดจันตุสเพเทวาสุกิตาหงุ่ตุทุกขาประมุดจันตุสเพสามะตินังมะสัมมิชันตุโบบวชสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสโตอาคันติมายะอิติภะวานโมโพธิสโตอาคันติมายะอิติภะวานโมโพธิสโตอาคันติมายะอิติภะวา ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหาราวาสินีทุเพกรเรโภทิกรเรตหินต่หิง,ต,หงตาธรรมธาเดนะพระวันตุปุชิตาโสติงกโรเตถาวิหารามันทเรเถราจมชานาวกาสพิขโวสารามิกาธานปฏิอุปัสกาข้ามาจะเทสานิข้ามาจากอิสาราสัพ ปาณปูตสุกิตาพระวันตุเตชะราผู้ชายปิจักอันธสัมภวาสังเสทาชาชาอัตโวปะปาติกานิยานิกังธรรมาวรางปสิตเตสเพปิทุกสักรุณตุสังขยังถาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมะธราจบุคราสังโคโหตุสัมมาโควะอัถายะชินิตายะจะอามิเหรักขตุสัทธรรมโมสเพปิธรรมจาริโนวุตินสัมปาปูเนยามะธรรมเนีอริยะปะเวทเตปะสันโนปะสันนางหตุสเพปิปานิโนพุทธสาสนีสัมมาทารังปะเวชตโตกาเลต ทวประวัติสตุมุติพาวายาสตานางสมิทังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจากัจากอัดรัชงังวิจังรักขันตุปุตตะกังเอวังธรรมเมนาราชาโนปะชังรักขันตุสพัพทา เทวตาอุยาโยชนะคาถาทุกขปตตาจนิทุกข์ขับพญาปตตาจนิพยาโสกปตตาจนิโสกังหโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาสอาหมิสัมปทังพุญญสัมปทังสัพเพเทวานโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัตันตุสภัยญาสีรังรักันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหโหตุขาจันตุเทวตาคาตาสุมังฆะ สุมังคลาคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพะเทวตาสภะพุทธานุภาเวนะโส่นทีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพะเทวตาสัพะธรรมานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักข um ันตุสัพะเทวตาสัพะสังฆานุภาเวนะโส่นทีโหตุนิรันตรัง สัพเพุทธาปะละปตะปัจิจกนาจะยังพระรังอ่านตานานจะเตชนาระคักัีม์สัพพะโสสัพเพุทธาปะละปตะปัจิจกนาจะยังพระรังอ่านตานานจะเตชนะกัมมิสัพปโสสัพเพุทธาปะะปตะปัจิจกนาจะยังพระั่านตนานจะเตชนาระัมภีรสัพพะโสสัพเพุทธาปะละปตะปัจเจกนาจะยังพระัอ่านตานานจะเตชนาระขัมนิสัพปะโสสัพเพุทธาปะละปตะปัจจกนาจะยังพระรังอ่านตานานจะเตชนาระคัมภีสัพปะโส รักขังพันธานิสสะปะโสสัพเพพุธาพรัปตาปเจกนันจายังพระรังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพปะโสสัพเพพุธาพรัพตาปเจกนันจะยังพระรังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัะปะโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยาพระพุทธมนี้ข้าพเจ้าขอน้อมกก้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าเสริกิจพระบรมราชินาพระบรมราชนชนนีพันปีหลวงผู้เดสด็จสู่สวรรคารัยขออนิสงส์งแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัก พะระเสด็จมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แค้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภยัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อนสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอจะได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาทิฏฐิตั้งมั่นอยู่ในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธ,ธเจ้าดํารงอยู่ในความดีงามตลอดกาลละนานอีกทั้งขอเทพเทว,วดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ปวดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระบิด ยอยเศรษถีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อม,มเตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยผู้ธานุภาพเทวานุภาพและฤทฐานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อันวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทิน